พามาดู ผลงานของเจ้าดอกคูณนะครับ ตัวนี้อายุกี่เดือนพี่10 เดือนเนาะโอ้โห นี่ครับลูกเจ้าดอกคูณ แข้งขาดีมากเลย พี่กอบเดี๋ยววนดูท้ายหน่อย นี่ครับ นี่ครับลูกเจ้าดอกคูณนี่ท้ายดีทุกตัวเลยเนาะพี่กอบเนาะ นี่ครับ นะครับเราอยากให้มาดูผลงานของดอกคูณนะครับดูลักษณะการจ่ายลูกนะครับ จ่ายลูกได้ดีมากๆนะครับช่วงตัวยาว ท้ายสวยนะครับ อันนี้คือเอกลักษณ์ของดอกคูณนะครับในการจ่ายลูกนะฮะ สวยงามอีกตัวครับ อันนี้ก็ใช่นะครับอันนี้คือลูก เจ้าดอกคูณนะครับ ทางเขาสวยมากครับพี่กอบนะ ทางเขาสวย เหมือนพ่อเป๊บเลยอ่ะตัวเนี้ย
เขาเหมือนพ่อ
อ่องขาดำคู่เลยนะควายตัวเนี้ย สวย นี่ฮะลักษณะเด่นของลูกเจ้าดอกคูณนะครับก็คือช่วงตัวจะยาวนะครับ ช่วงตัวยาวมากนะฮะ ที่สำคัญเนี่ยคือท้ายนะครับ ท้ายออกมาดีมากแต่ละตัวนะฮะ ครับดูสิฮะดูท้ายสิโอ้โหนะ ควายกี่เดือนเนี่ยพี่กอบ
ตัวนี้18 เดือน
18 เดือนเองโอ้ สวยนะครับตัวนี้สวย แข้งขายาวนะฮะลำตัวยาวนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนทางเขานะครับออกเป็น เจ้าดอกคูณเลยนะครับตัวนี้นะครับ สวยๆอีกตัวครับ